จะแกล้งพ่อกับแม่ว่า
เราไม่ไปลิมา
ล้มหัวฟาดพื้นนะ
ว้าวว้าวกอลีดีเจดู
พี่ก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำให้แบบเหมือนมันจริงๆนะ ทำแบบ
เออ
เออแม่แม่ Smile Today สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะ วันนี้ก็อยู่กับนายกบไม่สวนสัตว์กบวิเศษนี่ก็ผัวเมียแห่งชาตินะคะรักกันเข้าไปอยู่ที่ไหนก็รักกันนี่นะคะผัวไปต่างประเทศกลับมาประเทศพม่านะคะ
นอนเลย
ก็กลับมาก็ถึงก็สุจินี่โอ้ยโอ้ยอีอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
แม่เดียวตั้งใจนะ โอเคนะคะทุกคนก็วันนี้พี่กบช่วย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  ช่วยน้องแสดงหน่อยนะน้องจะแกล้งพ่อกับแม่นะโอ้ยเลยไม่ได้ไม่ได้ น้องจะแกล้งพ่อกับแม่ว่า
เราไม่ไปลิมา
ล้มหัวฟาดพื้นนะ
ว้าวว้าวกอลีดีเจดู
พี่ก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำให้แบบเหมือนมันจริงๆนะ ทำแบบให้ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเค โอเคโอเคนี่นี่นี่ให้พวกพวกครูสองคน
มึงมีอะไร ไอ้คนบาป
นี่เดี๋ยววันนี้จะแกล้งคุณพ่อกับคุณแม่ว่าล้มหัวฟาดพื้นนะ
คือกูพูดตรงๆนะมึงเหมือนไม่มีงานทำอ่ะ
แล้วมันก็
แล้วมึงแบบไอ้บาปแม่งดูทุกคน เอาแต่แกล้งพ่อแกล้งแม่นะคะทุกคน
อะไร
อย่า อย่าดูเป็นตัวอย่าง
ไม่เราจะทดสอบไงว่า
ดูพอพูดทำเป็นรับได้
แกพ่อแกแม่มาลกี้มาลกา
เดเน่หยิกกับบุรกาหรือยังไงวะล่ะอ
มาลองแกแก
ฮะ
ี
เออจีก็ไม่คือทดสอบไงว่าพ่อกับแม่จะ
ละ
เออ
กระตือรือร้นขนาดไหนนะคะถ้ารู้ว่าเกลหัวฟาดพื้น <laughs>
พ่อมึง พ่อมึงเยอะ
นี่นี่นี่ถ้า ถ้าพ่อกับแม่รู้ว่าเกลหัวฟาดพื้นนะดูกันว่าพ่อกับแม่จะจะคิดยังไงนะคะ
ใช่ แล้วเขาจะทำเหมือนแบบเขาเล่น
เดี๋ยว
เออ
กับเกลใช่ไหม
นักฮาโลตันมันเนี่ย
เพราะว่าปกติเวลาเล่นกันนั้นเล่นกันแรงอยู่แล้ว
ฮารุด้านเมืองจะแหละอ๋อแม่ฮารุด้านเมืองนี่ให้ดึกดังกันแล้วนะคุยเมือ
อืมพี่พงษ์ไม่ต้องตัดออกนะฟีเมอร์เนี่ย
เออ ไม่ต้องต่อคุยเรื่องธุรกิจ
ด้านละปุเนตุกเลตกลาคีมาเสมอเลย
เสร็จยัง โลบ้าเอาว้าวลีเดอร์วาให้เดอหรอมึงอะโลโกบะ
ก็ไม่อยู่หัวเรืออ่ะรถเต่าอ่ะบัวรถหวานแล้วเว้ย
เว้ยไม่ต่อวะเราเล่นดิอยู่เล่นได้
รอ รอรอไปดูบัว
โอเคเอาเอาดีๆแล้วทุกคน
เราเราก็แบบ อันนี้คือเราสร้างสถานการณ์ขึ้นมานะคะ
ใช่เพราะว่า
แบบว่าให้พ่อแม่ให้พ่อแม่แบบตายใจอะไรแบบนี้นะแบบเขาจะได้ไม่รู้ว่าแบบเราจะทำคลิปแบบเล่นกันอะไรแบบนี้แล้วเกลก็แบบเราวิ่งอะไรแบบนี้แล้วเกลก็
ใช่ เออวิ่งแล้วก็ใช่เพราะปกติเราเล่นกันแรงมากนะทุกคน
เออเออแล้วเราก็แบบหัวชนอะไรแบบนี้นะ
เออ แล้วก็แบบ
เดี๋ยวเกลจะไปหาซื้อเลือดหมูมาแบบแตะที่หัวแล้วก็แบบให้ทุกคนแบบเรียกดังๆเว้ย
มาเตะ <laughs>
แค่กี้ก็สนุกแล้วครับนั้น
บาปมากเลยนะทุกคนเด็กๆนะคะใช้จักรยานในการรับชม
จักรยานแป๊กคุณสิ
อะไร ไป
เดี๋ยวเราจะเริ่มภารกิจกันเลยนะคะ
ใช่
ภารกิจแรกก็คือตามหาไปซื้อไปตามหาซื้อไปซื้อตามหาไปตามหาไป
ไปซื้อ ไปซื้อเลือดหมู ไปซื้อไปหาซื้อเลือดหมู
เอไปหาซื้อ
ไปหาสาม
ไปตามหาไปซื้อตามหาและลบให้เน่
เออไม่ได้แล้ว ไปตามหาเออนั่น
ไปตาหาซื้อ
ไปตามหาไปตามหาเลือดหมูไปซื้อเลือดหมูกันจบ
ไปซื้อตาหาม
ตามหา ไปซื้ออะไรนะ
ไปซื้อตามหาม
ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อเลือดหมู
ตอนนี้กำลังจะไปหาซื้อเลือดหมูกันนะคะที่ร้านประจำแห่งหนึ่งที่เราชอบไปกันมากๆอยู่ศาลานอกค่ะ
ร้านประจำนี้ที่ไหนวะ นี่
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐาน กูนึกถึงตอนมึงจำได้ไหมทริปเชียงใหม่
<laughs>
อย่ามาอย่ามามีการให้คนอื่นแซวด้วยนะว่าแบบแฟนอยู่ศาลานอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนี้ไม่ใช่ศาลานอกแล้วนะตอนนี้เป็นหนุ่มเคอรี่แล้ว
ตอนนี้ที่ไหน นี่ พี่พงษ์ไม่ต้องตัดออกนะ
หนุ่มเคอรี่มาส่งได้บ่ต้องสื่อใส่หนอ
ยี่ห้ออีหยัง
หนออีหยัง หลงรักหนุ่มเคอรี่เนาะ
เธอเอาหมูมา
พันวันดินคัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวทนไทยชาวไทย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อ่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านของพี่แหม่มแล้วนะร้านประจำของเกียวนะคะจะมาขอซื้อเลือดหมูมีไหมคะ
นี่
เอาสักนิดหนึ่งค่ะจะไปถ่ายคลิป ผัดกะเพรา
จะไปเป็นลูกทรพี
<laughs> แบบว่า อ้าวสวัสดีค่ะ
ดูเข้ามานี่ วี ไอ พี มากเลยนะลูกค่ะ
ก็แบบ จะแบบ เออเอออย่า ฮะ ฮะ
ไม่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 ได้เปิดเฟไม่ได้เปิดเฟเลย
ฮะฮะ เปิดเปิดแฟนจริงเปิด
พ่อค้าอะไร พ่อค้าอะไร
เนี่ยไฟเอออันนี้อยู่เลย
อันนี้ เอาไปเลย
โอ้
อุ้ย
เอาไปละลายเด้อ
โอ
เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้
้
อ๋อนึกนึกกิหมาที่ครั้งน่าจะเปิดร้านนี้ปะ
เอาแบบนิดเดียวไม่มีนะ
อืมเอาไปเลย
นิดเดียวค่ะ
มันไม่ละลายมันแข็งมัน
ไม่ไปถ่ายคลิปนิดเดียว
เออนั่นแหละ
นี่คนนี้แฟนฉันใช่ปะอ้วนคนนี้แฟนฉัน
เอสซี เอส ซี เกียวเลยนะคะคนนี้คือใครมานี่ก็จิตได้เลยนะคะ
ใช่ดูนี่เป็นผู้ชายอบอุ่นนะทุกคนดูสิ
ให้จิต อันนี้ก็คงต้องแบบ
แม่ค้าก็ใจดีเกิน
เอาไปให้หมดเลย
แม่ค้าไม่กลัวขาดทุน
เกียวต้องแบบไปอาบน้ำหัวแตกแบบ <laughs> ไม่รู้แตกยังไงแล้วอ๋อต้องต้องอันนี้ต้องห่อกับอะไรนะต้องห่อกับผ้าไว้แล้วก็ให้เลือดมันไหลตลอดนั่นแหละนี่นะเดี๋ยวเราก็จะไปหาวิธีกันนะคะทำให้แบบเหมือนแบบมันสมจริงที่สุดนะคะ
ใช่ปะ
จะไปวาดไอ้จิรายุนี่มันเป็นนักศิลปะใช่ไหม
นักศิลปะ
ให้แบบมันวาดแบบให้เนียนๆวาด
พลาดรอยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำรอยช้ำให้ฉันก็ทำเป็นนะ
แม่
ไหนยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
แล้วก็อี <laughs> แล้วก็ให้ไปส่งถึงหน้าโรงพยาบาล แล้วก็เฉลยเลยนะคะ
หน้าอนามัยเดนเลย
ทำไม
ไปทุกคนนักซิ่งแม่ตะวอ
เป็นคนบาปแบบนี้ฮานับเดททำไมเธอเป็นคนบาปขนาดนี้
ดูทุกคนดูทำแบบทำทำเรื่องบาปแล้วก็
ฮะ ทำไมเธอเธอ
ให้เรามาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดแล้วก็มาโยนความผิดให้เรา
ทำไมเธอบาปขนาดเนี้ย ทำไมเธอโคตรบาปเลยนี่นะ
ไปถอยอีกถอยอีก
วิธีวิธีของคนที่ขาไม่ถึงนะคะก็จะต้องถอยแล้วแบบนี้แล้วก็
อันนี้ขาไม่ถึงนะก็จะแบบนี้
ขึ้นแบบนี้ ไป
เป
Let's go tomorrow คนไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ทุกคน
ไฟไหม้
เลยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เพื่ออะไร
ไปไหน
เนี่ย
สวัสดีค่ะพี่กบ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
อืมอันนี้ขน
ดมสิ
เอ้ย อ่า
อีพี่กบเป็นอะไรพี่กบพี่กบอย่าพี่กบ พี่กบ
ไม่คือ
อย่า
มึงอะเป็นอะไร
พวกมึงอะเป็นอะไร นั่นแหละ
คน
หัวเราะ
คนคนเหมือนเลยทุกคนเนี่ยดูสิพี่พี่กบแบบเออเออเออ
จริง ดู
มาแล้ว อันนี้โดนโดนแบบฟันคอนะถ้าคิวถ้าถ้าที่หัวนี่มันน่าจะสมจริงนิดนึงเนาะแล้วก็เอาแบบเป็น
อ่า
แล้วมึงก็ต้องสระผม
ก้อน เออเออช่างมัน
แล้วอันนี้ก็จะสีแดงเลย
เออช่างมันเถอะเดี๋ยวมันล้างก็ออก
เออเราต้องเล่นกันก่อนสิ
เราต้องแช่ยังไงดีเดี๋ยวเอาเลือดก่อนทำเลือด อีมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ก็เตอหรอ
ไฟซื้อน้ำมาแล้ว
เจนี่ อืมถ้ามึงจะเอาเยอะขนาดนี้ให้ตายเถอะ
ไม่เราละลายน้ำไงมันน่าสยดสยองยัง
มึงมาทำอะไรวะ
เดไข่พี่จ่อยอะเด
อะไรวะ เยอะจัง
อี เหมือนปลาฉลาม
นั่น
อี
อีเหมือนมากอันนี้คือแบบเหมือนแบบจริงจังอีหมอมยอมมึงเอาในนี้สิอันเนี้ยอันเนี้ย
เอออันนี้มันยังไม่เนียนมันเราต้องทำแบบข้นๆเพราะเลือดเรามันข้น เลือดเรามันเลือดเรามันข้น
อะไรนะ
อันนี้แบบอย่างนี้นี่มันธรรมดาไปแบบว่าอะไรอะอะไรอะ
เออหมายถึงในถุงนี่นี่ไง
ไม่อันนี้มันก็ธรรมดาไปเนี่ยเนี่ยมันก็แค่นี้เองอีอี ดีใจที่ได้แกล้งดีใจที่ได้แกล้งคน
อันนี้ก็คือ
แกล้งแกล้งแม่ของเกวเองนะ
ยมบาลก็คือจดชื่อไว้แล้ว
อย่าสิครูก็พูดซะสยดสยองเลย
เออเอาในนั้นนั่นแหละนิดนึงเนาะ แล้วก็ทำแซ่บผักปะเวลาเราเล่นนี่เราต้องเล่นต่อหน้าแม่สิ
เออใช่
เล่นต่อหน้าแม่ว่าแบบเออเราเล่นกันเสร็จแล้วก็อยู่ๆก็ปะ อีเป็นก้อนเลยทุกคน
เข้มข้นจริงๆเนี่ยเทน้ำ
เกียวทำไมหนูเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่ได้ตั้งใจโอ้ยจุดตูดมันนั่น
อ๋อเหรอแล้วตูดมันทำไม
หนูไม่ได้หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะหนูแค่แบบ
เฮ้ยมันได้ด้วยเหรออุ้ยมันเป็นอย่างนี้
นี่นี่ได้ อีเนี่ย
มึง มึงช่วยเรามึงช่วยเราเลยเดี๋ยวกูราดใส่หัวมึง
กูต้องชวน พอ มือก็อย่าเวอร์กันสิ อย่าเวอร์กันอย่าเวอร์กันเอาแบบเนียนๆพอ
นี่ทุกคนดูบอกแล้วว่าอย่าเวอร์เกินแล้วดูมัน
นี่ไม่มันจะได้สมจริงไงเนี่ยมันสมจริงไหมทุกคนเนี่ย
อุ้ยเหมือนมากดูดิ น่ากลัวว่ะเชื่อใครมาเล่นอย่างนี้นี่ก็คือแบบ
อี
ฉันกลัวเลย
คลิปฉันจะติดลิขสิทธิ์ไว้เนี่ยจะติดอันนั้นไว้เนี่ย
ติดเหลืองไม่ต้องติดเหลืองติดแดงเลย
อย่าสิ
เลือดหมูนะครับ
มันคือ มันคือการแสดงนะเพื่ออย่าแบบไปทำตามนะอย่าลอกเลียนแบบนะ
ใช่ทุกคนถ้าทำแล้วก็คือ
ไหน สมมุติแบบอันนี้เป็นหัวเกลียวนะแล้วไอ้ประเดลั่นนี่เดียวนะประเดอย่าเวอร์นี่นะสมมติอันนี้หัวเกลียวแล้วประเดก็ลั่น อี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 แล้วมันก็มีไอ้เซนี้ด้วยอี
ยี่มันมีเออใช่ ก็คือวันนี้มึงลาดเล่นก็คือวันนี้มึงไม่ได้ไปแกล้งพ่อแม่แล้วล่ะมึงก็เล่นตรงนี้ทั้งวันเลย
อีทุกคนอย่าลอกเลียนแบบนะมันคือการแสดง อันนี้ก็เก็บที่เดิม
รู้ไหมทุกคนตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครแบบเท่านี้แล้วอ่ะ ก็คือแบบบาปมากนะทุกคนแกล้งพ่อแกล้งแม่ได้ทุกวัน
อันนี้ก็น้ำ
ดูหน้าไว้นะ
น้ำเฮโลบอยอีน่ากลัวจังคือคนที่แบบแกล้งแบบใช้น้ำเฮโลบอยอวนตีนอ่ะมันเชยไปต้องนี่
เลือดหมู
ลูกโทนี่สอน
<laughs> ลูกศิษย์ลุงโทนี่นะครับ
ลูกโทนี่ ลูกลูกรัก
วันนั้นอะไรนะแกล้งใครนะพี่เอวา
แกล้งพี่เอวา
แกล้งพี่เอวา
พี่เอวาร้องไห้
พี่เอวาร้องไห้แบบจะกลับแล้ว
ทำตัวไม่ถูกสงสารพี่เอวามาก
แล้วกลับไปนี่คือจะกลับทางเดิมที่แบบเราพาอ้อมด้วยนะ เริ่มแผนการเลยไหม
เริ่มแผนกันเลยเดี๋ยวเราก็จะต้อง
ดูมัน มันไปวิ่งมันเป็นลมแล้วรอบหนึ่งนะทุกคน ดูข้างหลังมัน
อ๋อเปียสิเก
ลมของแท้ไม่ใช่ลมของแท้แสดงของแท้
เออ
เดี๋ยวพี่เดมา
ได้เลยหนึ่งไม่จี้เจ
อือ
เออ เออ
เร็วๆกูเด็กโอ้ทำไมหนูทำตัวอย่างเงี้ย
เราต้องแบบ อีอี
ทำไมหนูเป็นอย่างนี้
นี่นะจะเราเหตุการณ์แบบนี้สมมติเราจะกับปะปายี่ฉุบใช่ไหม
กับปะไป
เราจะ คนคนที่ได้ไอ้ที่แตกต่างอ่ะ
ที่เราตั้งที่เขาบ้าปุ๊เลย
ต้องแบบวิ่งไล่แล้วก็พอคนนี้จับได้คนนั้นก็ไปต่อแล้วก็วิ่งไปต่อ
ได้เลย
น่าเลย เอ้ยโดนลวนลาม
อะไร เจ๊
โดนลวนลามเลยเนี่ยโดนลวนลาม
ไม่ต้องตัดคุณบูมไม่ต้องตัดไม่ตัดเงินเดือนห้าพัน
แต่เริ่ม
แก
แล้วเนาะบ๊ายบาย
มันเตรียมเป่ามันแล้วเหรอ
โอลานา
นี่พี่ทำแบบนี้นะแบบว่าเราจะเวลาฮู้ใครใครได้แตกต่างใครได้แตกต่างก็เป็นคนไล่ก่อนแต่พอพอคนที่
โอลา
อย่ามาลูกไก่เจ
เป็น พอคนที่เป็นฟังก่อนพอคนที่เป็นไล่เสร็จแล้วก็เดินคนนี้ใช่ไหมคนนี้ก็เป็นต่อแล้วก็ไล่จากต่อแล้วแล้วน้องก็จะแบบตาน้องใช่ไหมแล้วน้องก็จะวิ่งแล้วก็ไปชนหัวไปชนแล้วแล้วก็นอนลงแบบ
เออ ใช่
อันจะแบบ
แล้วก็จะ
ไป
ไปจ้าไปจ้าไปจ้าไปไปไป
อย่างนี้เริ่มได้เลยผมน่ะ
เออ
ทีมงานมาตรฐาน
ไม่ต้องอะไรหรอก
ไม่ยอมเต้นมือบา
เออ
ปะทุปะทำละหนูจะไม่เข้าใจว่า
เนี่ย ทุกคนว่าไม่คุ้มหรอเดือนละห้าร้อยอ่ะ
ความเมนแห้ง
คุ้มไหม
โอเค หาเงินเดือนหาเงินเดือนเหลือหนึ่งร้อย
หาเงินเดือนเลย
ทุกคนว่าคุ้มไหมเดือนละห้าร้อยอ่ะ
เอาเอาไปเอาไปยี่สิบบาท
ไม่เป็นไรแฟนเขาอยู่มันนอกนี่เดือนละสามหมื่นนี้ได้แน่นอน
ไม่
อ่ะเอาไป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 
เอาไปเอาไปยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
พอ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 
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเริ่มภารกิจกันเลยนะคะ
โอเคนะคะทุกคนแล้วก็เริ่มภารกิจ
เราจะมาเล่นแม่ซาดีกันนะคะ
แม่ซาดีคืออะไร
นี่คนที่เป็นก็ต้องแบบ คนที่เป็นก็ต้องอันนี้นะก็ต้องแบบดี
เนี่ยมาแม่จะไหนจะ
เออแล้วก็คนนี้ก็เป็นแล้วก็คนนี้ต้องไปดีต่อ
ดีดีดี
ดี
ดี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 
ไปไป
บ้าบ้ากันเด้อ
ดีไปนะ
ดี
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 เอา
ป่าพาเพียงไป
เราจับคู่กันได้แล้วเราต้องต่อยิงฉุบ
อืมอืมอืม
ผมอยู่กับลูกพี่ครับ
มาตะกันตะกันฮะ
ใครใครจะเป็นคนหลี
อาจจะปจะปจะปาโฮ
อากาแบ
น้องเลิกขี้เดิมไม่ได้เปล่าดิ
อากาแบ
เออ
เขาทำไมเขาลงก่อนทำไมที่จริงต้องลงพร้อมกัน
ไม่
ได้คีซ่า
ลงลงพร้อมกัน
เนี่ยเนี่ยคุยกับคนดูด้วยดิคุยกับ
ได้คีซ่าคุณเหรอ
เฮ้ย
นี่นาเราจะหนึ่งสอง
คนดูด้วย
เราจะปล่อยที่
สาม
อ่ะ
ถูกครับ
มาเลย
ได้คีซ่า
เนมือออกทีหลังอ่ะ
ใช่
อีฮะเลยเริ่มจากกินใช่ปะ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง ยับ
หนึ่งสองสาม สาม
นี
เอ้โอ้ย
่
ตัวบ้ามาจะหรอ
โอ้ยเดี๋ยวดิโอ้ยเดี๋ยวถ่ายอยู่เดี๋ยว
บ้าดีอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสอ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 งสามสาม
บ้าบ้า เน่
โอ้ยจีเลยอยู่รอกันบ้าง
เอ้ยไปยังไปยังไปยัง
ได้เลย จะได้เลย
ไม่ได้ทุกคนหยาบคาย
ได้ มันเป็นเข็มไง
ไม่ได้หยาบคาย
ไม่ได้
กูบอกไม่ได้ก็ไม่ได้
ได้เลยมันเป็นเข็มโอ้
เอาใหม่ โอ้
มันเป็นเขตไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ยังไงไม่ได้ดิ
มันเป็นเข็มมันกระดิกกระดิกเนี่ย
เออมาจริงๆ
โอ้ เอ้ยเอ้ย ดี ดี
แล้ว บ้านหลุระหว่างเนาะ
เออบ้านลูกอ่ะเนาะบ้านลูกว่าดูบ้านลูก
มึงเอาไปได้เลย
ทำไม เป็นอะไร
ดีดีไม่ได้เพราะศัตรูนะดีเพื่อชีวิตแล้วนะ อ่ะทุกคนเราเริ่มเกมใหม่เราเริ่มเกมใหม่นะคะรอบนี้เกลเกลกับกระต่ายนะคะจะเป็นคนวิ่งไล่สองตัวนี้
มาไหนคุณอยู่
ดี
แล้วมึงก็ดีลงไปแล้วมึงก็บ้าที
อ่ะวางแผน
แล้วกูก็จับอันนั้นลุงหัวมึงเลย
รูนี่นี่นะรูเยอะๆนี่ไม่เอานะ
กูกูกูต้องลงไปก่อนสิ
เนี่ย เร็วๆ
มึงยัด มึงว่าโง่แล้ว ได้
ดี
เออ เออ
ว่าบอกอี
เอ อ
คือหมาปลื้มได้จะเนี่ยก็
อี อี
เออ เออ
อาจารย์เลยกับพ่อเพื่อนไม่ปี
เออแม่แม่
แม่ อี มึงเราก็ได้ผ่าน
这样老师，大家给也打比，大家给也打比，เพื่อเพื่อถ่ายรูปที่เดือดที่ไหน
เอาไม่เป็นห่วงลูกเลยเหรอ
ขนาด
คิ้วแตกคิ้วแตก
ขนาดแอตตี้จะร้องไห้นะทุกคน คนเนี่ยแล้วนะทุกคน แม่แม่เป็นหัวหนูเรือหนูหัวแตก
เต็มที่เลย
เนี่ย เออ
เออแม่เส้นพาไว้นี้เส้นพาไว้นี้แม่เส้นพาไว้นี้
โอ้ยพูดอะไรบ้าง
มานั่นโจรา
พี่โก ช่วยด้วยพี่โก
เนี่ย
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่กบเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะ อี พี่กบ หัวเป็นไรอ่ะ
เป็นสิวเป็นฝ้ามองหา
ตรากระต่ายบิน
มองหา ร้านน้องกระต่ายนะคะ ทักมาได้นะคะ มารินีสิริวายโยทักมาในเฟซบุ๊กค่ะ
ไป